หลายๆคนนะครับเวลาอยากจะเลือกซื้อกองทุนสักกองหนึ่งนะครับก็อาจจะฟังคนอื่นเข้ามานะครับหรือว่ามีใครบางคนแนะนำมานะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับการลงทุนที่ดีเนี่ยเราควรจะต้องศึกษาและทำความเข้าใจในสินทรัพย์นั้นๆหรือกองทุนที่เราสนใจในการลงทุนเองนะครับเพราะอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่ากำไรหรือขาดทุนนะครับเป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องรับไว้เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพชรจะพาทุกคนไปแชร์ถึงวิธีการอ่าน Fund Fact Sheet แบบง่ายๆกันครับ เอาละครับเริ่มแรกนะครับแน่นอนเราจะต้องดาวน์โหลดตัว Fund Fact Sheet นะครับถ้าใครสนใจที่บลจ.ไหนนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของบลจ.นั้นๆนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่ค่อยสะดวกสบายนะก็สามารถเข้าไปที่ www.finnomena.com นะครับ /fund นะครับอย่างตัวนี้นะครับเราค้นหาอยากจะลงทุนในตัวกองทุนที่เป็น Index Fund นะให้ยกตัวอย่างก็คือตัวกองทุน SCB 50 นะครับ Set 50 นะครับกดคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมานะครับเพื่อจะไปหา Fund Fact Sheet นะครับไปตรงส่วนที่ชื่อว่ารายละเอียดกองทุนนะครับแล้วก็ตัวหนังสือชี้ชวนคลิกลิงก์เข้าไปนะครับเพื่อดาวน์โหลด Fund Fact Sheet นะครับพร้อมกับหน้าตา Fund Fact Sheet แบบนี้ครับ ตัวกองทุนนี้นะครับพอเราดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะครับส่วนแรกเลยครับที่เราจะต้องดูครับก็คือตัวมุมขวาบนเราจะดูว่าจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยมีการจัดทำณวันที่เท่าไหร่นะครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับตัวกองทุน SCB Set 50 นะครับเขาจัดทำณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 นะครับก็อาจจะเป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับเพราะนี้อาจจะทำประมาณสักปีละ 2 ครั้งนะครับแน่นอนครับเราก็มาเช็คอีกทีนะครับว่าเป็นชื่อตัวกองทุนที่เราสนใจถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นตัว SCB Set 50 Index Fund นะครับส่วนถัดไปนะครับส่วนที่ 2 ครับจะเป็นการสรุปนโยบายในการลงทุนนะครับว่าตัวกองทุนนี้นโยบายเป็นอย่างไรนะครับซึ่งนโยบายหลักๆเนี่ยก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันอาจจะเป็นกองทุน Active Fund นะครับหรือเป็น Passive Fund หรือว่า Index Fund ซึ่งเป็นการลงทุนที่ล้อกับตัวดัชนี Set 50 ไปด้วยเลยนะครับซึ่งผลตอบแทนเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับดัชนีเลยนะครับรวมไปถึงนะครับตัวกองทุนเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับใครนะครับนักลงทุนประเภทไหนที่รับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับรวมไปถึงข้อควรที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับซึ่งเขาจะแสดงภาพให้เห็นนะครับว่าตำแหน่งของความเสี่ยงของกองทุนรวมที่เราสนใจอยู่เนี่ยไปตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำจนถึงความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับซึ่งกองทุนที่เราสนใจเนี่ยความเสี่ยงอยู่ที่ระดับที่ 6 นะครับมาส่วนที่ 3 นะครับจะเป็นเรื่องของปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญนะครับเริ่มแรกเลยเนี่ยเขาจะเป็นการโชว์ให้เราเห็นว่าความเสี่ยงของความผันผวนของราคาหลักทรัพย์หรือว่าค่า Standard Deviation นะครับหรือเรียกย่อๆว่าตัวค่า SD ซึ่งจะมีตั้งแต่ต่ำไปจนถึงสูงนะครับซึ่งอันนี้อยู่ที่กลางๆนะครับอยู่ที่ 10 ถึง 5% นะครับซึ่งแปลง่ายๆแล้วกันนะครับว่าความผันผวนเนี่ยก็คือเหมือนกรอบตัวราคานะครับที่จะสามารถวิ่งขึ้นแล้ววิ่งลงได้หรือกำไรขาดทุนได้เนี่ยกรอบเนี่ยจะกว้างหรือจะแคบเนี่ยรวมไปถึงนะครับหุ้นที่ลงทุนในกองทุนรวมชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับแน่นอนเป็น Set 50 เพราะฉะนั้นหุ้นที่ลงทุนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่มีขนาดใหญ่นะส่วนความเสี่ยงนะครับในการกระจุกตัวเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงที่กระจุกตัวค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ 10-20% เท่านั้น มากไปกว่านั้นนะครับเราสามารถดูสัดส่วนนะครับในประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนได้นี่ก็จะเป็นกราฟแผนภูมินะครับ pie chart คร่าวๆเราจะเห็นว่าตัวกองทุนนี้นะครับประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมอะไรบ้างให้น้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับก็จะเห็นว่าอุตสาหกรรมที่หนักสุดก็อาจจะเป็นตัว Energy นะครับอยู่ที่ประมาณ 27% นะครับสำหรับใครที่เป็นสายอยากจะไปแกะหุ้นรายตัวนะเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าตัวกองทุนนี้นะครับมีตัวสินทรัพย์บริษัทที่ลงทุนสูงสุดเนี่ย5บริษัทด้วยกันเป็นบริษัทอะไรบ้างนะครับแล้วก็น้ำหนักของการลงทุนเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ ส่วนที่4นะครับเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับคือค่าธรรมเนียมของการลงทุนเนี่ยเราก็จะแบ่งด้วยกันเป็น2ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือในค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากตัวกองทุนนะครับหรือว่า management fee นะครับซึ่งเราจะเห็นเนี่ยนะครับจะเป็นค่าธรรมเนียมในการจัดการดูแลผลประโยชน์นายทะเบียนค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็มีรวมค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.63% นะครับอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เขานับเป็นต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาตัว 0.63% เนี่ยหารเฉลี่ยต่อปีนะครับแล้วก็ไปหักกับตัว NAV ของเราทุกวันนะครับค่าธรรมเนียมประเภทที่2นะครับก็คือค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหรือว่าสับเปลี่ยนตัวกองทุนนะครับซึ่งค่าธรรมเนียมเนี้ยจะเป็นการหักครั้งเดียวนะในครั้งที่เราทำรายการนั้นๆครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหรือว่าการสับเปลี่ยนนะครับส่วนที่5นะครับคือเรื่องของผลการดำเนินงานในอดีตนะครับกับตัวกองทุนนั้นๆนะครับอย่างกองทุนนี้ SCB Set 50 นะครับเขาก็จะมีตัว ผลตอบแทนที่เขาได้รับนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกอง Benchmark นะเขาก็จะมีย้อนหลังเลยนะครับตั้งแต่ปี 2554 นะครับรวมไปถึงปี 2563 ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นนะครับเนื่องด้วยจากว่ากองทุนเนี้ยมันเป็นกองทุน Passive Fund นะครับหรือว่าล้อตามดัชนี Index เนี่ยเพราะฉะนั้นผลตอบแทนนะครับมันก็จะล้อไปกับตัว Benchmark นะครับก็คือจะฉีกหนีจากกันไม่มากเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างนะอย่างปี 2562 นะครับตัวกองทุนเนี่ยทำผลตอบแทนให้ได้ 5.04% นะครับกับตัว Benchmark เนี่ยอยู่ที่ 5.32% นะครับหลายคนอาจจะมีคำถามนะว่าอ้าวทำไมล้อดัชนีกันแล้วมันไม่ตรงตามเป๊ะๆทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ากองทุนที่เรานำไปซื้อเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเขามีการคำนวณแล้วก็คิดในเรื่องของค่าธรรมเนียมบวกเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เหมือนกับตัว benchmark นะครับที่เขาอาจจะไม่ได้นำตัวค่าธรรมเนียมนั้นมาคิดรวมด้วยนั่นเองนะนอกจากนี้นะครับนี่คือการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานของตัวผลตอบแทนของกองทุนเทียบกับ benchmark ของเขาเองนะครับแต่ใครนะครับที่อยากจะเปรียบเทียบกับตัวกองทุน กับ 2 กองทุนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าใครมีคำถามว่าจะลงทุน Set 50 ดีเปล่าหรือว่าจะลงทุนเซ็ตทั้งตลาดเลยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะของ FINNOMENA นะครับที่สามารถเปรียบเทียบตัวกองทุนกันเองได้นะครับ ก็ลองเข้าไปที่ฟังก์ชันนี้ดูนะครับ สมมุติเราสนใจตัว SCB Set 50 ไปแล้วนะครับ อยากจะเปรียบเทียบอีกหนึ่งกองนะครับ เราก็กดเปรียบเทียบกองทุนอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า SCB Set ละกันนะครับ ก็คือเปรียบเทียบกับกองทุนเซ็ตทั้งตลาดเลยนะ กดเปรียบเทียบนะครับ เราก็สามารถดูได้นะครับว่าผลตอบแทนหรือการลงทุนเนี่ยสมมุติระยะเวลา 3 ปีนะครับ ถ้าลงเซ็ต50นะ ติดลบไปแค่ 2 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าลงเซ็ตเนี่ยโหติดลบไป 7 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติในระยะยาวมากยิ่งขึ้นนะ ใน 5 ปีนะครับ อันนี้จะเริ่มเห็นผลชัดและว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วลงเซ็ต50เนี่ยอาจจะดีกว่าตัวเซ็ตทั้งตลาดนะครับ เพราะว่าตัวเซ็ตเนี่ยลงทุนอยู่ได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 4.7% ต่อปีนะครับ แล้วก็ตัว 5 ปีนะครับ ตัวเซ็ต50เนี่ยจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ 4.7%นะครับ กับตัว SCB Set เฉยๆนะ ได้ผลตอบแทนเพียงแค่ 1.41% เท่านั้นเองนะครับ มาส่วนสุดท้ายนะครับ กลับไปที่ตัว Fund Fact Sheet ตัวนี้นะฮะจะเป็นข้อมูลในการซื้อขายกองทุน ซึ่งตัวที่เราสนใจเนี่ยจะบอกทั้งวันเวลาช่องทางในการซื้อขายนะครับ รวมไปถึงนะครับตัวจำนวนเงินนะฮะมูลค่าในการซื้อขายครั้งแรกนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่รวมไปถึงการซื้อขายครั้งถัดไปขั้นต่ำด้วยนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่อย่างกองทุนนี้เนี่ยซื้อขายกันแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับเพียงแค่การเริ่มต้นในการลงทุนนะครับซึ่งบางกองทุนเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าตัวขั้นต่ำหรือว่าซื้อขายครั้งแรกเนี่ยเขาก็มีการกำหนดไว้อาจจะอยู่ที่ 5,000 หรืออยู่ที่ 10,000 นะครับก็แล้วแต่กองทุน เพราะฉะนั้นตัวจุดนี้เองเนี่ยก็อาจจะมีผลนะครับต่อการที่เราเวลาจัดพอร์ตการลงทุนของเราทั้งหมดนะครับสมมุติเรามี 5-6 กองเนี่ยจำนวนเม็ดเงินเราลงทุนต่อเดือนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 10,000 บาท แต่ถ้ากองทุนที่เราสนใจเนี่ยเขาเก็บขั้นต่ำที่ค่อนข้างสูงเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถจัดมาเป็นพอร์ตการลงทุนได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้สามารถซื้อทยอยซื้อพร้อมๆกันได้นะครับเอาละฮะนี่ก็คือทั้งหมดแหละครับในการอ่านตัว Fund Fact Sheet แบบง่ายๆนะครับว่านักลงทุนสามารถเข้าไปดูลิงก์ตัวบทความของเราที่เราเคยทำไว้นะครับ ถ้าใครอาจจะฟังเนื้อหาตรงนี้ และอาจจะรู้สึกว่าสงสัยนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านบทความได้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็สามารถศึกษาและเริ่มต้นที่จะค้นหาตัวกองทุนที่คุณสนใจได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถติดตามแล้วคอยวิเคราะห์หรือก็ประเมินตัวกองทุนนั้นๆ ได้ตลอดเวลา อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม FINNOMENA YouTube ด้วยนะครับกับรายการนิสัยรวยครับ